เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ
สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบค่ำประจำวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน วันนี้รอบค่ำครับมาเริ่มกันที่เรื่องราวของคอบบี้เมนูซึ่งตลอดช่วงที่ผ่านมาเจ้าตัวก็ตกเป็นข่าวมาตลอดว่าไม่ค่อยพอใจกับโอกาสลงเล่นที่จำกัดนักอย่างในเกมล่าสุดกับเชลซีก็ได้ลงมาเล่นในช่วงท้ายเกมนาที แปดสิบเจ็ด แล้วแทนที่บรูโน่ แฟร์นันเดสตามตำแหน่งทั้งนี้ครับล่าสุดตามรายงานของทางสตีเฟนเรลสตันนักข่าวจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวได้เปิดเผยว่าโอกาสลงเล่นตัวจริงครั้งแรกในศึกพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ของคอบบี้เมนูน่าจะมาถึงแล้วครับกับเกมบุกเยือนเบรนท์ฟอร์ดวันเสาร์นี้หลังคาเซมิโร่เนี่ยจะโดนแบนหนึ่งเกมจากการโดนใบเหลืองแดงในเกมกับเชลซีที่ผ่านมาแต่ทั้งนี้นะครับเรื่องดังกล่าวยังไม่ได้รับการยืนยันว่าคอบบี้เมนูเนี่ยจะได้ลงเล่นเลยหรือไม่เพราะว่าก็ยังมีมาเนลกาเต้ที่ก็สามารถทดแทนคาเซมิโร่ในตำแหน่งนั้นได้เช่นกันนอกจากนี้ครับทางสตีเฟนเรลสตันยังเผยเพิ่มเติมอีกว่าคอบบี้เมนูเนี่ยตั้งใจอย่างเต็มที่ครับในการแย่งตำแหน่งตัวจริงกลับคืนมาในซีซั่นนี้โดยที่เขาทำงานอย่างหนักที่คาริงตันและก็พยายามทำทุกวิธีทางเลยครับเพื่อสร้างความประทับใจให้กับรูเบนอาโมริมกุนซือของทีมโดยที่ตัวของเมนูนะถึงขั้นเปลี่ยนเชฟส่วนตัวที่บ้านเพื่อช่วยปรับปรุงเรื่องโภชนาการและก็ฟอร์มการเล่นนอกจากนี้ครับเขาก็ยังเรียกใช้โค้ชส่วนตัวมาทำงานร่วมกันในช่วงเบรกทีมชาติเดือนกันยายนที่ผ่านมาอีกด้วย มาต่อกันที่ความเห็นของริโอเฟอร์ดินานด์อดีตกองหลังตัวเก่งของทีมนะครับที่ได้ออกมาชมรุ่นน้องอย่างมาไทส์เดลิกว่าตอนนี้กลายเป็นตัวเลือกแรกในแผงเกมรับสามคนของรูเบนอาโมริมเป็นที่เรียบร้อยหลังจากที่เขายกระดับผลงานขึ้นมาได้อย่างโดดเด่นจนกลายเป็นคนสำคัญของทีมและก็ได้ลงเล่นทุกเกมทุกนาทีในศึกพรีเมียร์ลีกของทีมปีนี้ด้วยโดยต่อเรื่องนี้ครับริโอเฟอร์ดินานด์ได้ให้ความเห็นมาว่า มาไทส์เดลิกทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในซีซั่นนี้เขาดูแข็งแกร่งขึ้นในทุกมิติและผมคิดว่าเขาน่าจะกลายเป็นชื่อแรกในลิสต์หากเราพิจารณาจากการที่เลนี่โยโรที่เป็นตัวสำรองในช่วงสุดสัปดาห์ตอนนี้เดลิกน่าดูเหมือนจะเป็นตัวเลือกกองหลังอันดับหนึ่งของทีมจากมุมมองของรูเบนอาโมริมไปแล้วเขาเล่นได้อย่างเหนียวแน่นมากและแค่ความจริงที่ว่าเขาสามารถเบียดแฮร์รี่แม็กไกวร์หลุดจากทีมตัวจริงได้ก็บอกทุกอย่างแล้วว่าเขาในยอดเยี่ยมแค่ไหน ทั้งนี้ครับนอกจากคำชมของริโอเฟอร์ดินานด์แล้วอดีตกุนซือคนดังอย่างแฮร์รี่เรดแนปก็ได้ออกมาร่วมซูฮกผลงานของมัทไทส์เดลิกเช่นกันนะครับโดยเฉพาะในเกมกับเชลซีที่ถึงแม้ว่าจะถูกขยับมายืนเป็นเซนเตอร์ฝั่งขวาก็ตามโดยที่แฮร์รี่เรดแนปนะครับได้กล่าวชมเดลิกว่า ผมรู้ว่าหลายคนจะบอกว่าพวกเขาเจอกับทีมที่เหลือผู้เล่นแค่สิบคนแต่สำหรับมัทไทส์เดลิกก็เล่นได้ดีมากในเกมเจอกับเชลซีเขาเริ่มแสดงเห็นถึงความเป็นผู้นำในแนวรับชุดนี้และบางครั้งเขาก็มักจะถูกมองข้ามไปนอกจากนี้มันก็รู้สึกเหมือนว่าเขานะเล่นมาหลายปีแล้วแต่ถ้าว่าจริงๆแล้วเขาเพิ่งจะอายุแค่ยี่สิบหกปีและก็น่าจะพัฒนาขึ้นไปได้อีกมากทีเดียว ยังอยู่กับความเห็นของทางริโอเฟอร์ดินานด์นะครับมากันที่ความเห็นของเขาที่มีต่อเบนจามินเชสโกดาวยิงของทีมกันบ้างที่ก็ยังคลำเป้าไม่เจอเลยตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมทั้งนี้ครับริโอได้แนะให้เบนจามินเชสโกต้องเข้าไปคุยกับเพื่อนร่วมทีมโดยเฉพาะกับบรรดาตัวจ่ายที่อยู่ข้างหลังเขาและก็บอกให้รู้ถึงวิธีการเล่นและก็คุยกันให้เข้าใจและทางริโอนะครับก็ยังได้ยกตัวอย่างไปถึงตอนที่รุดฟานิสเซรอยถึงขั้นเดินออกจากสนามซ้อมเพราะว่าคริสเตียโนโรนัลโดที่สมัยละอ่อนยังเล่นปีกนั้นไม่ยอมส่งบอลให้มัวแต่โชว์ลีลาไปเรื่อยเปื่อยดังนั้นเชสโก้ก็ต้องจริงจังที่จะมีปฏิกิริยากับเพื่อนร่วมทีมมากขึ้นซึ่งริโอเฟอร์ดินานด์นะครับได้ให้คำแนะนำกับเบนจามินเชสโกว่า ในช่วงครึ่งแรกที่เจอกับเชลซีกับทีมที่เหลือผู้เล่นสิบคนเขาได้สัมผัสบอลแค่หกครั้งเท่านั้นหกครั้งเองนะซึ่งผมคิดว่ามันไม่ใช่แค่ความรับผิดชอบของเพื่อนร่วมทีมแต่กองหน้าก็ต้องมีส่วนด้วยในฟุตบอลสมัยนี้มีเทคโนโลยีและก็วิดีโอมากมายให้ใช้คุณสามารถจะเปิด iPad แล้วก็ชี้ให้เพื่อนดูชัดๆเลยว่าตอนที่บอลอยู่กับตัวจ่ายนั้นสามารถจะจ่ายบอลให้กับเขาได้ยังไงบ้างการตัดสินใจในพื้นที่สุดท้ายนี่แหละที่จะทำให้เขาได้โอกาสหรือว่าไม่ก็หมดโอกาสไปเลยซึ่งเขาต้องพยายามบอกเพื่อนร่วมทีมให้ชัดเจนทั้งจากการวิ่งที่บังคับให้เห็นภาพหรือพูดตรงๆหลังเกมก็ได้นี่คือบทสนทนาที่เขาจำเป็นต้องมีเพราะผมรู้ว่ารุดฟานิเซลรอยเองก็เคยทำแบบนั้นผมเคยเห็นรุดเดินออกจากสนามซ้อมเลยนะเพราะว่าโรนัลโดโชว์ลีลาเยอะเกินไปโชว์อะไรเรื่อยเปื่อยหลายทีแต่ไม่ส่งบอลตามที่เขาต้องการคุณนะต้องหาวิธีบางอย่างเพื่อให้เพื่อนร่วมทีมเข้าใจและนั่นแหละที่จะเป็นจุดเปลี่ยนให้กับเบนจามินเชสโกได้แจ้งเกิดจริงๆ มากันที่เรื่องการขยายความจุสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดออกไปอีก หกพัน ที่นั่งนะครับซึ่งตอนนี้ก็ได้มีการยืนยันโดยตรงจากทางสโมสรแล้วว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เดินหน้าโครงการขยายที่นั่งแบบราวจับหรือว่า Rail Seating ภายในสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดแล้วครับโดยที่เป็นการเพิ่มตำแหน่งยืนชมเกมของแฟนบอลอย่างปลอดภัยหรือว่า Safe Standing อีกประมาณ หกพัน ที่นั่งเป็นอย่างน้อยบริเวณชั้นสองของฝั่งสแตนเชียร์สเตรทฟอร์ดเอนด์ซึ่งหากว่าแล้วเสร็จนะครับก็จะทำให้ความจุสนามจากความจุเดิมที่ เจ็ดหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ที่นั่งก็จะเพิ่มขึ้นมาแตะหลัก แปดหมื่น เลยครับเป็นทาง แปดหมื่นหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ที่นั่งทันทีเรียกได้ว่าจัดเต็มกันเลยทีเดียวครับ มากันที่ความเห็นของเซฟานบอสันผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินฟุตบอลนะครับที่ได้ออกมาพูดถึงผลกระทบการเงินของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยตรงที่ไม่ได้เล่นบอลยุโรปรายการใดเลยในซีซั่นนี้เพราะถึงแม้ว่าปีก่อนจะเป็นเพียงการลงแข่งรายการยูโรปาลีกแต่ทว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ทำเงินจากการแข่งขันเมื่อนับแค่เกมในโอลด์แทรฟฟอร์ดไปได้กว่า สิบสาม ล้านปอนด์และไหนจะลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดที่จะไม่ได้รับเข้ากระเป๋าอีกด้วยครับโดยต่อเรื่องนี้เซฟานบอสันได้ให้ความเห็นมาว่า สิ่งสำคัญอีกอย่างที่ได้จากตัวเลขก็คือเมื่อซีซั่นก่อนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีเกมเหย้าเพิ่มขึ้นถึง สิบเอ็ด นัด นอกเหนือจากศึกพรีเมียร์ลีกซึ่งเป็นบอลถ้วยในประเทศ สี่ นัด และก็ยูโรปาลีกอีก เจ็ด นัด เราทราบกันดีว่าเกมเหย้าในยูโรปาลีกจะสร้างรายได้ประมาณ สิบสาม ล้านปอนด์ เพราะถ้าไปดูรายละเอียดในบัญชีของสโมสรจะเห็นชัดว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำเงินอย่างไรบ้าง แม้ว่าตัวเลขบางอย่างอาจไม่สอดคล้องทางประวัติศาสตร์มากนัก และแสดงว่ามีบางจุดที่ไม่ค่อยชัดเจน แต่ถ้าไปดูในบัญชีจริงๆ มันจะมีการแยกชัดเจนว่ารายได้จากการถ่ายทอดสดบวกกับวันแข่งของยูฟ่าอยู่ที่ สี่สิบสาม ล้านปอนด์ ซึ่งเรารู้ว่าประมาณ สามสิบ ล้านปอนด์มาจากค่าถ่ายทอดสดของยูฟ่าดังนั้นที่เหลือราวอีก สิบสาม ล้านปอนด์ก็มาจากวันแข่งขัน ซึ่งจริงแล้วก็น้อยกว่าที่หลายคนคาดเดาไว้สำหรับ เจ็ด นัด คนทั่วไปนะชอบพูดว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำเงินได้กว่า สี่ถึงห้า ล้านปอนด์ต่อเกมในโอลด์แทรฟฟอร์ด แต่เมื่อหักค่าใช้จ่ายและก็ส่วนแบ่งต่างๆไปแล้ว มันก็ออกมาต่ำกว่านั้นนะ และในซีซั่นนี้พวกเขาก็จะไม่ได้เงินจำนวน สิบสาม ล้านปอนด์จากการพลาดเล่นบอลยุโรป และนี่ผมยังไม่ได้พูดถึงการที่พวกเขาต้องตกรอบในรายการบอลถ้วยอย่างคาราบาวครับอีกนะ มาปิดท้ายกันที่เรื่องราวของอดีตนักเตะของทีมที่จะเรียกว่าอาภัพเลยก็ว่าได้ครับ กับดอนนี่ฟานเดอเบกที่ปัจจุบันเล่นอยู่กับทีมกิโรนาในสเปน ซึ่งรายงานล่าสุดที่เข้ามานะครับคือเจ้าตัวได้รับบาดเจ็บหนัก เอ ซี แอล ซึ่งก็เป็นอาการเดียวกับทางลิซันโดรมาร์ติเนส และที่แน่นอนก็คือหากว่าตรวจแล้วก็ต้องผ่านะครับก็ต้องพักยาวกว่า เจ็ดถึงแปด เดือนเป็นอย่างต่ำซึ่งนั่นก็เท่ากับว่าดอนนี่ฟานเดอเบกที่เพิ่งหายเจ็บหนักกลับมาช่วยกิโรนาได้แค่สองเกมนั้นอาจต้องพักยาวตลอดซีซั่นนี้เลยก็เป็นได้ครับ ยังไงก็เอาใจช่วยดอนนี่กันต่อไปครับ และก็ขอให้อาการเจ็บครั้งนี้จะไม่กระทบต่ออาชีพของเจ้าตัวจนถึงขั้นเลิกเล่นไปเลยนะครับ และทั้งหมดนี้ครับก็เป็นข่าวสารที่น่าสนใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรอบค่ำประจำวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน หากว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ